สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาครับวันนี้คุณลูกค้าผมพามาชมนะครับเป็นโต๊ะกลมนะครับ1เมตร50เซนไม้สักแท้ทั้งตัวแล้วก็ที่สำคัญไม้หนาด้วยนะครับวันนี้จัดเป็นเซตใหญ่ full option เลยนะครับมาพร้อมกับเก้าอี้ ลายสี่ซี่ขวางนะครับถึง8ตัวนะครับต้องเรียนก่อนว่าเป็นงานเขาเรียกว่าเตรียมจะส่งลูกค้าผมนะครับคือตัวนี้โต๊ะกลมที่ผมเคยพามารีวิวไปแล้วนะครับแล้วลักษณะคือตัวนี้ถูกต้องไหมฮะท่านใดที่เคยชมแล้วจะเห็นอยู่ว่าเคยพารีวิวมาแล้วนะครับโต๊ะกลมไซส์1.50 เมตรนะครับเป็นสีเสี้ยนดำนะครับแต่วันนี้ครับลูกค้าผมสั่งเข้ามานะครับเป็นสีเนื้อไม้ธรรมชาติเลยนะครับพร้อมกับเก้าอี้สี่ซี่ขวาง8ตัวนะครับชุดนี้เตรียมจัดส่งโนครับลูกค้าเซตอยู่ที่สระบุรีนะครับก็จะมีโต๊ะอาหารแล้วก็มีโต๊ะหมู่บูชาพระนะครับแต่วันนี้ก่อนจะจัดส่งผมเลยขออนุญาตพาเก็บภาพบรรยากาศหรือว่าวิดีโอมารีวิวให้กับลูกค้านะครับที่ท่านใดที่สนใจนะครับโต๊ะอาหารที่และยังไม่เคยเห็นนะครับ ตอนนี้ร้านปัญญานะครับมีให้เลือกเมตร50เซนใหญ่สุดเลยนะครับตอนนี้เข้ามานะครับเบื้องต้นก่อนเลยคุณลูกค้าขนาดโต๊ะก็คือ1เมตร50เซนนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่มากนะครับใส่เก้าอี้8ตัวได้เลยนะครับ6ถึง8ได้เลยสบายมากนะครับเป็นโต๊ะประชุมได้เป็นโต๊ะอาหารได้นะครับสำหรับท่านใดที่ครอบครัวใหญ่ๆเนี่ยเหมาะมากเลยนะครับความหนาไม้นะครับหน้า top ก็นิ้วกว่าครับคุณลูกค้าเนี่ยครับ ความหนาเต็มๆก็ประมาณนี้ครับนิ้วครึ่งครับเนี่ยครับโอ้ยแน่นมากนะครับเสียงแน่นๆเลยหนามากนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นต่อขอบลงมานะครับให้ดูหนาแต่จริงๆหนาเต็มก็นิ้วครึ่งนี้ก็ถือว่าหนามากนะคุณลูกค้าครับ พอสมควรเลยนะครับ แล้วลงมาด้านล่างเดี๋ยวผมขออนุญาตแอบให้ดูขานิดนึงก่อนขาเนี่ย modern มากเลยนะฮะเนี่ยครับ ก็จะเป็นลักษณะสไตล์แบบ modern หน่อยนะครับขาด้านล่างนะครับมีขาทรงเป็นเสาอย่างเงี้ย4เสานะครับ4ขาแล้วก็รูปทรงแบบนี้เลย modern มากนะครับ ประมาณนี้เลยตัวโต๊ะนะครับราคาอยู่ที่ 27,900 บาทสีเนื้อไม้นะครับถ้าเป็นสีเสี้ยนขาวเสี้ยนดำต่างกัน 2,000 บาทอยู่ที่ 29,900 เฉพาะโต๊ะนะครับคุณลูกค้าแล้ววันนี้มาพร้อมกับเก้าอี้5ซี่4ซี่ขวางนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ลูกค้านิยมใช้กันเยอะนะครับรุ่นนี้เลยนี่ครับผมขออนุญาตนะนี่เลย ขนาดก่อนเลยครับคุณลูกค้าเก้าอี้ความหน้ากว้างอยู่ที่40เดี๋ยวขออนุญาตนะ <laughs> ลืมครับตรงนี้ โอ้ความลึกเนี่ยคุณลูกค้า47นะครับความลึก47ความสูงก็47ของพื้นนั่งนะครับความสูงรวมเนี่ยอยู่ที่1เมตรนะคุณลูกค้าหน้ากว้างเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้อยู่ที่40ได้คุณลูกค้าถ้าจำไม่ผิดขออภัยนะครับลืมเลยเมื่อกี้วัดไปเองนะครับแล้วก็หน้าในแผ่นเดียวทุกตัวนะครับแผ่นเดียวทุกตัวเลยไม่มีต่อนะครับคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาดูได้เก้าอี้นะครับอยู่ตัวละ 1,490 บาทนะครับสีเนื้อไม้นะถ้าเป็นสีเสี้ยนขาวนะครับสีเสี้ยนขาวเสี้ยนดำเนี่ยต่างกัน400 บาทคุณลูกค้าค่าทำสี ตีไป400ครับจะมันอยู่ที่1,790 บาทนะครับตัวละสีเส้นขาวเส้นดำนะครับก็ลูกค้าใช้กี่ตัวก็ลองคำนวณกดเครื่องคิดเลขดูได้นะครับต้องการ5ตัว6ตัว8ตัว4ตัวได้หมดเลยหรือว่าซื้อเฉพาะโต๊ะผมก็ขายซื้อเฉพาะเก้าอี้ผมก็ขายนะครับแยกอยู่แล้วนะครับก็วันนี้ประมาณนี้ผมพามาชมเป็นเซตของลูกค้าผมนะครับสีเนื้อไม้ทั้งเซตเลยนะครับพร้อมกับเก้าอี้8ตัวนะครับเป็นรุ่น สีซี่ขวางครับแบบนี้เลย ก็เป็นอีกหนึ่งเซตนะครับที่น่าสนใจมาก เพราะว่าได้ใหญ่ครับคุณลูกค้า ท่านใดที่ทำเป็นโต๊ะประชุมโต๊ะอาหารนะครับ ที่บ้านเขาเรียกว่าจำนวนคนเยอะๆก็เหมาะไปอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ประมาณนี้ครับสวยมาก ลายไม้ก็ชัดเจนครับ และอย่างคือตัวนี้เราทำเป็นสีธรรมชาตินะครับเขาเรียกว่าโชว์ลายเลยของเป็นเขาเรียกว่า signature ของทางร้านเลยครับ เน้นว่าลายไม้ธรรมชาตินะครับ แล้วสีสวยนะครับลองเทียบดูได้เลยครับคุณลูกค้างานรูปแบบไม้สักเนี่ยจะมีหลากหลายรูปแบบนะครับ แต่ของเราจะเน้นคุณภาพเน้นงานเป็นหลักเลยนะครับท่านใดที่อยากเข้ามาชมตัวจริงนะครับ หรือว่าอยากจะมาดูงานจริงๆ ยินดีให้บริการเลยนะครับคุณลูกค้าหน้าร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ครับ8โมงถึง5โมงเย็นเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดครับ ท่านใดผ่านอยุธยามาเที่ยวได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่าน ไม่ซื้อไม่ว่ากันคุณลูกค้าขอให้แวะมาเที่ยวมาชมดูงานได้นะครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยครับก็ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าวันนี้โต๊ะกลมนะครับเมตร50พร้อมเก้าอี้สี่ซี่ขวาง8ตัวนะครับ ใหญ่มาก ก็ประมาณนี้ครับฝากด้วยเลยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับท่านใดที่เข้ามานะครับเป็นลูกเขาเรียกว่าเป็นลูกค้ากันใหม่หรือว่าเป็นท่านผู้ชมใหม่นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยจะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆคุณลูกค้าเดี๋ยวผมพามารีวิวแบบนี้เป็นประจำครับอยู่บ่อยๆแทบจะทุกวันครับบางวันผมติดธุระก็อาจจะขออภัยด้วยนะครับเป็นวันสองวันอาจจะมาอัดลงให้ทุกวันครับ ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากกันไปเช่นเคยครับขอให้ทุกท่านมีความสุขครับผมร่างกายแข็งแรงที่สำคัญเลยร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับผมสวัสดีครับ